สวัสดีค่ะ โครงการรัชชาโฮมบ้านสวยใกล้ศูนย์ราชการพะเยา วันนี้เรามาพบกันยามเย็นแบบนี้นะคะ หลังจากที่ฝนตก ติดต่อกันประมาณสองวันอากาศที่พะเยาก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ พี เอ็ม ก็เริ่มหายไปใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้เรามีคำแนะนำดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยเราจะมาดู กันว่าสำหรับใครที่อยากทราบว่าเราจะ มีความสามารถในการผ่อนต่อเดือนได้ทั้งหมดกี่บาท แล้วก็ ผ่อนส่งธนาคารได้กี่บาทแล้ว ทีนี้เราจะกู้สูงสุดได้ทั้งหมดจำนวนกี่บาท วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆที่นี่ค่ะ ติดตามกันได้เลยในคลิปนี้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วเป็นหนี้อยู่ หนึ่งพัน บาท จะมีวิธีการคิดแบบไหนบ้างที่เราจะ เวลาเราไปติดต่อธนาคารนะคะ อันดับแรกเลยเขาก็จะดูความสามารถในการผ่อนส่งของเราต่อเดือนนั่นเองค่ะ โดยการคิดอย่างเช่นว่า ธนาคารให้เปอร์เซ็นต์ ดี เอส อาร์ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขาก็จะเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคูณด้วย ห้าสิบ หาร หนึ่งร้อย นั่นก็จะได้ จำนวนเงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นจำนวนที่เราจะต้องผ่อนส่ง ความสามารถในการผ่อนส่งของเราก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะสองก็คือเขาจะดูว่าความสามารถในการผ่อนส่งที่เหลือของเรา อย่างเช่นว่าบางคนมีหนี้บัตรเครดิต มีหนี้ในระบบบูโรนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เรายกตัวอย่างที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วเป็นหนี้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็เมื่อกี้เราได้แล้วว่าความสามารถในการผ่อนส่งต่อเดือนของเราอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะเอามาลบ หนึ่งพัน ก็จะเหลือความสามารถในการผ่อนส่งของเราที่เหลืออยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับข้อที่สามเลย เราก็จะมาคำนวณว่าเราจะเหลือวงเงิน ความสามารถในการผ่อนส่งที่เหลือคูณกับเป็นจำนวนวงเงินนะคะ อย่างเช่นธนาคาร เอ เขาให้ ให้เราผ่อนต้องดูด้วยว่าอายุน้อยหรือว่าอายุมาก เพราะถ้าอายุน้อยระยะเวลาในการส่งก็มีหลายปีอาจจะถึง สี่สิบ ปีเลยก็ได้ค่ะ อย่างเช่นเขาให้ที่ล้านละ ห้าพัน บาท เราก็จะเอาเงินที่เราได้นั่นก็คือ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ หารกับ ห้าพัน แล้วก็คูณกับเป็นจำนวนล้านละ ห้าพัน คูณกับ หนึ่ง ล้านนั่นเอง ก็จะได้วงเงินในราคา หนึ่งล้านสามแสน บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆสำหรับใครที่อยากทราบว่าเราจะกู้แล้วมีเงินเดือนเท่านี้ เราจะได้ในวงเงินกี่บาทแล้ว ความสามารถในการผ่อนส่งต่อเดือน ที่มีรวมถึงความสามารถในการผ่อนส่งที่เหลือด้วย และนี่ก็เป็นการคำนวณคร่าวๆสำหรับใครที่อยากทราบคำแนะนำและเทคนิคดีๆเรื่องบ้านและสินเชื่อต่างๆ กดติดตามไว้นะคะ โครงการรชาโฮมมีคำแนะนำดีๆมาฝากทุกท่านทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วจะมีคำแนะนำดีๆมาฝากเช่นเคยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ